X 1.0
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ สวัสดีในช่วงก่อนเที่ยง นะครับ ช่วง 10 โมงกว่าๆวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูขั้นตอนการสานก้นตะกร้า ของประสิทธิ์ชุมภูนุชนะครับ ผู้พิการทางสายตา จะได้นำพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดู วิธีการสานก้นตะกร้า นะครับ ว่าประสิทธิ์ชุมภูนุชนี่เขาสานกันยังไง ในบอกว่าเป็นผู้พิการทางสายตาและก็สานตะกร้าสานก้นตะกร้ายังไงนะ เดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าขั้นตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงคลิป ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะใช้เวลานี้นะครับ มานำเสนอให้ได้ดูกัน นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ ขั้นตอนการสานก้นตะกร้าของผู้พิการทางสายตาประสิทธิ์ชุมภูนุช อย่าลืมนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ มาครับเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะครับ มาดูด้วยกันว่า สานก้นตะกร้า ฝีมือผู้พิการทางสายตาประสิทธิ์ชุมภูนุชทำยังไงมาดูกันเลยครับ ก็ขออนุญาตนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ขออนุญาตนั่งในลักษณะแบบนี้กันแล้วกันเนาะเพราะว่า มันไม่มีโต๊ะนะครับ ก็เลย ใช้วิธีการแบบนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งว่ากัน อันนี้เป็นไม้ที่เราจะต้องใช้สานนะครับ นี่นะครับ เป็นไม้ที่ผมเหลาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะหยิบวางข้างบนก่อนนะครับ ไม่ให้มัน เกะกะเนาะนะครับ ทีนี้เราก็จะหยิบมานะครับ ผมจะใช้6ตัวนะครับ6ชิ้นนะครับเนาะ6ชิ้นกับการสานนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตคัดไม้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ เอาสัก6นะครับ ได้มา3แล้ว4นะครับ5เดี๋ยว อีก2ตัวนะครับ โอเค ผมจะเริ่มต้นด้วย6นะครับ ด้วย6นะครับ6ชิ้น นะครับ กับการสานนะครับ อนุญาตนะครับ6ชิ้นนะครับ ไม้6ชิ้นกับการสานก้นตะกร้าของประสิทธิ์ชุมภูนุชนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะต้องมาเรียงไม้ให้ ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ ปลายไม้นะครับ ปลายไม้นี่ ก็พยายามให้มันเสมอนะครับ หรือไม่ก็ใกล้เคียงที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับ ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ และนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เรียงไม้นะครับ ให้มันได้นะครับ ใน ระยะที่เราต้องการนะครับ ในระยะที่เราต้องการ มันไม่ชิดกันมากก็ไม่เป็นไรนะครับตอนแรกเดี๋ยวเราจะขยับเอานะครับ เพื่อที่จะได้ สานนะครับ เพราะว่าถ้าจะให้มันชิดกันเลยมันก็จะยากนะครับมันก็จะ มันทำได้ยากนะครับ เพราะว่าไม้บางไม้มันก็โค้งงอเนาะ บางชิ้นผมขออนุญาตนะครับใช้เท้าเหยียบนะครับกับ ปลายไม้นะครับเพื่อจะไม่ให้มันขยับ นะครับ ทีนี้ ก็จะ หยิบมานะครับ ก็กะประมาณเอาเลยนะครับว่า เราจะใช้ความยาวในข้างเท่าไหร่นะครับก็ประมาณเอาแล้วเดี๋ยวค่อยขยับทีหลังนะครับ ผมจะใช้วิธีการข่ม2ยก2นะครับเพื่อ ที่จะให้ง่ายนะครับ ให้ง่าย ขึ้นด้วยลาย2นะครับ เราจะขึ้นด้วยลาย2นะครับ ขึ้นด้วยลาย2นะครับ ทีนี้ก็ นะครับเมื่อขึ้นด้วยลาย2แล้วนะครับเราก็ เริ่มต้นการสานนะครับ นี่ครับ ทีนี้ เราจะยกจาก ข้างหน้าก่อนนะครับ ข้างหน้า ยกเอาตัวที่ขึ้น2นะครับขึ้นมานะครับตัวที่ขึ้น2นะครับขึ้นมาอันหนึ่งแล้วก็ตัวที่ถูกข่มไว้2ตัวขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็จะเหลืออยู่นี้ก็จะเหลืออยู่ นะครับทีนี้ก็ มันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับนี่นะครับ เป๊ะนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ เอามือจับไว้ก่อนนะครับแล้วก็ วางไม้เข้าไป นะครับ ก็ ถ้าขึ้น ไม่เยอะนะครับขึ้นไม้6เนี่ยมันก็จะขึ้นง่ายนะครับสำหรับลาย2นะครับ แต่ถ้าเราขึ้นไม้แบบเยอะๆมันก็จะลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นนี่การ เลือกที่จะขึ้นนะครับก็ดูว่าเราจะขึ้น ไม้เนี่ยนะครับมากน้อยขนาดไหนถึงจะเหมาะกับเรา นะครับถ้าเราเพิ่งสานใหม่ๆนะครับ เราก็จะต้องสังเกตนะครับว่าเราใช้ ไม้ประมาณไหนมันถึงจะ เดี๋ยวผมจะขยับแล้วนะครับทีนี้ก็จะขยับไม้แล้ว นะครับขยับไม้แล้วนะครับขึ้น2ตัวขยับเลย นะครับทีนี้ก็จับข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาตัวที่ถูกข่ม2นี่ขึ้นอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับมันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับการขึ้น ลายสองนะครับ ความยากง่ายมันอยู่ที่ ความเข้าใจนะครับว่าเราจะขึ้น ยังไงถึงจะง่ายแล้วก็ขึ้นยังไงมันทำให้ยากนะครับ ถ้าเราเข้าใจไม่ถูกต้องนะครับมันก็จะขึ้นยากนะครับแต่ถ้าเราเข้าใจถูกต้อง ขึ้นง่ายนะครับนี่นะครับเป็นลายสองแล้ว นะครับ เราก็ สานไปข้างละเราจะเอากว้างขนาดไหน นะครับเราก็อาจจะกำหนดไว้ที่ว่าสานไป ข้างละ10ก่อนแล้วก็ค่อยขยับกลับมา เอาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนาะมันจะได้ง่าย นี่ครับ เป็นวิธีการสานของผู้พิการทางสายตาประสิทธิ์ชมพูนุชนะครับ ทีนี้เราจะมายกข้างหลังตัวหนึ่งข้างหน้าตัวหนึ่งนะครับที่ถูกข่มลง2เรายกขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็ ที่ถูกข่ม2ที่ยกขึ้น2เนี่ยเราก็จะยกตัวหนึ่งนะครับ แต่ยกไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับไม่ต้องถอยหลังนะครับ ก็จะเป็น ลายสองนะครับนี่นะครับ ทีนี้ พอเราขึ้นไม้ได้มากหน่อยนะครับเราก็ค่อยขยับหานะครับ ถ้ามันเอียงมันไม่ตรงนะครับเราก็ขยับ นะครับหาเอานะครับ เพราะว่า มันจะอยู่ที่การขยับไม้การตกแต่งไม้นะครับว่าเราจะจัดระเบียบไม้วางไม้ยังไงถึงจะ ตรงถึงจะง่ายนะครับในการสาน นะครับอันนี้สาธิตให้ดู นะครับ บางคนว่าเอ๊ะแล้วคนพิการทางสายตาบอกว่าสานตะกร้าแล้วสานได้ยังไง อันนี้ผมให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับว่าสานได้ยังไงสานได้จริงไหม นะครับนี่นะครับทีนี้เราก็กลับมายก ข้างหน้านะครับที่มันข่มด้วยสองที่มันข่มด้วยสองแล้วมันยกด้วยหนึ่งเรายกข้างหน้าตัวหนึ่งแล้วก็ยกที่ข่มด้วยสองตัวหนึ่ง แล้วก็ยกถัดมานะครับเหมือนเดิมนะลักษณะเดิม นะครับนี่นะครับ มันก็ดูไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆถ้าเราเข้าใจ ลักษณะของการทำนะครับแต่ นะครับอย่าลืมว่างานเหล่านี้นะครับ เวลาเราเห็นมันเหมือนจะง่ายแต่พอเวลาทำมันไม่ได้ง่าย นะครับมันก็ออกจะยากด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า ด้วยความเข้าใจด้วยความ ชอบในงานนะครับที่เรากำลังทำอยู่นะครับมันก็อาจจะทำให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้ และก็ได้เข้าใจงานมากขึ้นนะครับนี่ นะครับนี่เป็นลายสองแล้วนะครับ สานไปเรื่อยๆนะครับ เราก็อาจจะสลับไม้นะครับเช่นใช้ไม้ที่เป็นขาวๆอย่างนี้อันนึง สองอันนะครับแล้วก็ใช้แบบนี้ที่เป็นเขียวๆอย่างนี้นะครับหลังเขียวๆอย่างนี้อีกอันหนึ่งก็จะเป็น นะครับการสลับแล้วก็สร้างสีสันให้กับ การสานนะครับเนาะ นี่คือการสาน นะครับ นี่แหละครับการทำงานของผู้พิการทางสายตาประสิทธิ์ชมพูนุชนะครับ ที่ผมได้พยายามนำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน นะครับบางทีก็อาจจะได้ลงคลิปแบบยาวๆสักหน่อย บางทีก็อาจจะลงคลิปแบบสั้นๆนะครับเนื่องด้วยเวลาแล้วก็ความพร้อม ความเหมาะสมนะครับที่จะได้ลงนะครับเพราะบางที งาน มันมีเยอะนะครับเราก็ไม่ค่อยที่มีเวลามาลง คลิปสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็พยายามที่จะหาเวลามาลงนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดู นะครับ เพราะว่า เพื่อนๆพี่ๆอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมผมถึงสลับ เหตุผลที่ผมสลับแบบนี้เพราะว่าบางทีไม้นะครับนี่ไม้แบบนี้มันจะงอ แล้วมันก็อาจจะโค้งเหมือนโค้งไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับเราก็สลับให้มันมาอยู่ข้างหลังให้มันโค้งเข้ามาหาตัวเราอย่างนี้นะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ การยกไม้ก็ทำเหมือนที่เห็นนะครับลักษณะเดิม นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ได้เยอะแล้วนะครับนี่นะครับ ทีนี้นะครับพอมันเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ ถ้าเราอยากสลับนะครับก็สลับแบบนี้นะครับวางมาอย่างนี้นะครับเหมือนเดิม นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามคัดไม้ ที่ผมใช้นะครับเป็นไผ่หนามเหมือนเดิมนะครับผมไม่ใช้ไผ่อย่างอื่น นะครับ เราจะใช้ไผ่หนามนะครับเป็นตัวกำหนดเป็นตัวสานนะครับ เพราะว่ามันจะคงทน มากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เวลาสานนะครับก็ให้หมุนนะครับไปเรื่อยๆหมุน นะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ การสานนะครับ ก้นตะกร้าของประสิทธิ์ชมพูนุชนะครับ วันนี้เราได้นำมาสาธิตให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน สานแบบไหนสานยังไงนะครับ เราก็ได้ทำให้ดูแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้ แล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ
กลับ